สวัสดีครับปณวิทย์ปิ่นทอง Product Specialist Ford Ek Rayong ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีทิปดีๆในการนำเสนอครับสำหรับลูกค้าที่ใช้รุ่น Stormtrak นะครับซึ่งออกรถไปแล้ว Stormtrak เนี่ย Sport Bar มันสามารถเลื่อนได้นะครับ มีทริควิธีในการใช้งานนะครับ เนื่องจากลูกค้าที่ซื้อใช้งานไปแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องจับคู่หรือเปล่าหรือขึ้นไปนั่งต้องจับข้างเดียวได้หรือเปล่า อันนี้ที่จริงข้างเดียวก็ได้นะครับ มันมีทริควิธีครับ มันจะมี mark นะครับที่อยู่ตรงขอบของขอบกระบะเนี่ยฮะ แล้วก็สังเกตจากฝั่งโน้นนะครับ ตัวนี้สามารถบีบ ตัวปลดล็อกนะครับ แล้วก็คอยดูตัว mark ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ตรง mark นะฮะมันจะมีร่อง รูของเขาอยู่ที่ให้มันตรงร่องนะครับ เราให้เลื่อนตรงที่เป็นขอบด้านบนนะครับ ให้มันตรงกับร่อง ทีนี้เราก็กดปล่อยครับ เมื่อปล่อยเรียบร้อยแล้วก็ดึงถอยหลังเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ดูฝั่งข้างๆด้วย ว่าฝั่งตรงข้ามมีไงบ้างเนี่ยเรียบร้อยครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันล็อกเรียบร้อยแล้ว เราดูจากตรงล็อกที่อยู่ตรงขอบตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวล็อกที่อยู่ตรงกลางที่เป็นแถบสีแดงๆ ถ้าแถบสีแดงๆโผล่ขึ้นมาแบบนี้นี่คือยังไม่ล็อกนะครับ แต่ถ้าเข้าที่แล้วเรียบร้อยแล้วกดล็อกปุ๊บเดินหน้าถอยหลังปุ๊บ ตัวล็อกตัวเนี้ยมันจะเข้าที่เลยนะครับ นะครับ เดินมานิดนึงแล้วก็กดเดินหน้าถอยหลังเล็กน้อยให้เข้าล็อกครับ ทีนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วสำหรับตัว Sport Bar สามารถปรับตัวนี้ขึ้นลงได้นะครับ มันจะมีตัว ปลดล็อกนะครับ อันนี้คือกดลงแล้วนะครับสำหรับการที่ไม่ใช้งาน หรือถ้าเราต้องการใช้งานกดตรงนี้นะครับ มันจะปลดล็อกแบบนี้เลยนะครับ ลองใช้งานกันดูนะครับ ขอบคุณครับ